ออกแบบลายเซ็นให้คุณสิทธิโชคนะครับ ลายเซ็นนี้ เราก็จะแบบให้ ตัวสอตัวสอเสือข้างหน้านะครับ ให้เป็นหัวมังกรนะครับ ก็คือมีอำนาจนะครับ แต่อย่าให้ใหญ่มากเกินไปนะครับ แล้วก็ให้มันพอดีนะครับ ตัวท้ายๆเนี่ยเราจะพยายามให้เป็น อ่างรับทรัพย์นะครับ ปกติตัวตัว ข้างหน้าต้องเป็น ต้องมีอ่างรับทรัพย์นะครับ แต่มันมันกลายเป็นตัวสอเสือตัวปิดนะครับ กลายเป็นหัวมังกร เราก็จะพยายามเอา มาใส่ตัวที่ทอธงนะครับนะครับ ทอธงให้มันเป็นอ่างนะครับ ให้ให้ให้เป็นอ่างรับทรัพย์นะครับ ให้มันมี มีช่องว่าง เป็นเป็นเหมือนอ่างนะครับ เป็นเหมือนถุงรับเงินนะครับ เพื่อที่จะให้ เงิน ไหลเข้ามาทางตัวทอธงกับชอช้างนะครับ เงินถึงจะไหลเข้ามานะครับ แต่ถ้าถ้าตัวข้างหน้ามันไม่สามารถทำเป็นอ่างรับทรัพย์ได้ เราก็จะย้ายมาทำตัวที่เป็นของบริวารของหัวมังกรนะครับ ก็จะเป็นทอธงกับชอช้างนะครับ ที่เป็นอ่างรับทรัพย์นะครับ ก็ออกแบบให้คุณสิทธิโชคนะครับ ก็ มาดูเอาได้นะครับผมใน YouTube ครับ ฝากกด ไลค์ฝากติดตามด้วยนะครับ ใครอยากได้ลายเซ็นก็เดี๋ยวจะทำให้ครบทุกคนเลยนะครับ คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับผมเดี๋ยวจะไล่ทำให้ทุกคนเลยครับ